เดินไปสืบหา ได้ เสียงของทารกผู้นี้แม้จะถูก
ก่อนที่จะไม่มีเรา กราบนมัสการท่านอาจารย์ทวีปัญญาทโล เจ้าวาดวัดป่าทวีธรรม พระคุณเจ้าที่เคารพทุกรูป เรียนนายทูลสมจันทร์ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพนยาง ประธานในพิธี ท่านผู้มีเกียรติ ญาติพี่น้องที่เคารพทุกท่าน การสำหรับคืนนี้เป็นคืนที่สี่ สำหรับการประกอบพิธีทางพระพุทธศาสนา ในการฟังพระคุณเจ้าสวดพระอภิธรรม เพื่อบำเพ็ญกุศลศพของคุณพ่อบุญมาสุธาตุ ครับบัดนี้ได้เวลาเหมาะสมแล้วในโอกาสนี้ ผมใคร่เรียนเชิญ นายทูลสมจันทร์ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพนยางและให้เกียรติเป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอเชิญครับ
หาตัวแกงได้อยู่ตัวเนาะ
ขออนุญาตพี่น้องทุกท่านนะครับอยู่ในการสงบนะครับตั้งจิตอธิษฐาน แผ่อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลที่เราได้กระทำในวันนี้ไปให้กับ คุณพ่อบุญมาสุธาผู้วายชนนะครับ ครับในโอกาสนี้ให้เรียนเชิญนายเกียรติศักดิ์สารโท อดีตรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพนยาง เป็นตัวแทนของทางเจ้าภาพจุดธูปเทียนบูชาพระธรรมขอเรียนเชิญครับ และใครเรียนเชิญนายอาคมสมนึก นักทันตวิทยาชำนาญการเรือนจำจังหวัดศรีสะเกษ เป็นตัวแทนของทางเจ้าภาพนะครับจุดธูปบอกกล่าวดวงวิญญาณขอเชิญครับ ขอใครเชิญท่านนะครับกราบ ธรรมชั้นสูงนะครับ ซึ่งคืนนี้เป็นคืนที่สองนะครับต้องสวดให้ครบสามคืนตามประเพณีที่ทางหมู่บ้านเราได้เคยปฏิบัติ หนึ่งนายวัฒนีสำเภา สองท่านอาจารย์บางออนจันทเสนข้าราชการบำนาญ สามนายจำนงภูลสวัสดิ์ และสี่นายจอมพันธ์ จันทเสนผู้ช่วยพยาบาลโคกสะอาด ให้เรียนเชิญทั้งสี่ท่านนะครับเป็นตัวแทนเจ้าภาพ ทอดผ้าบังสุกุลขอเรียนเชิญครับ ครับถ้าพร้อมแล้วกราบนะครับ ประคองผ้าไว้ แล้วก็ว่าตามนะครับ นามะรูปังอนิจจัง นามะรูปังทุกขัง รูปังอนัตตาถวายพระคุณเจ้าเลยครับ ครับคณะเจ้าภาพต้องขอขอบพระคุณญาติพี่น้อง ทั้งสี่ท่านนะครับ เป็นตัวแทน ทอดผ้าบังสุกุลนะครับ ครับและต่อไปจะเป็นพิธีถวายสุปัจจัยพระคุณเจ้า ในการสวดพิธรรม เพื่อบำเพ็ญกุศลศพของคุณพ่อบุญมาสุธาในค่ำคืนนี้นะครับ ซึ่งในคืนนี้ทางเจ้าภาพได้รับกำลังใจ จากท่านผู้มีเกียรติและญาติพี่น้องนะครับ มาให้กำลังใจและร่วมเป็นเจ้าภาพด้วยกันทั้งหมด แปดสิบห้า คณะด้วยกันนะครับ ครับในโอกาสนี้ผมให้ขออนุญาตอ่านรายนามคณะเจ้าภาพ ดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่งคณะของนายวารีจันทเสน
บ่หันขึ้นสูง
สองคณะของนางสมบูรณ์พันธราช สามคณะของนายจอมธรรมจันทเสน สี่คณะของนางหวินดวงทอง ห้าคณะของนางจำเนียนมั่นคง หกคณะของนางสาวทองพูนเสนาถ เจ็ดคณะของนางประไทยจันทบุตร แปดคณะของนางทองใบสิงห์หลอด เก้าคณะของนายเสริมจันทเสน สิบคณะของนางสาววารุณีสืบบุตร สิบเอ็ดคณะของนางสาวปาริชาติสืบบุตร สิบสองคณะของนางอุไรภูลสวัสดิ์ สิบสามคณะของนางกองศรีเฉลิม สิบสี่คณะของนายสำนิดสารโท สิบห้าคณะของนางคำดีจันทเสน สิบหกคณะของนางวิไลโพกิ่ง สิบเจ็ดคณะของนางสมหมายสุธา สิบแปดคณะของนายประทีปพงศ์ประเสริฐ สิบเก้าคณะของนายคุณวัฒน์พงศ์ประเสริฐ ยี่สิบคณะของนายเหรียญทองนันตา ยี่สิบเอ็ดคณะของนางมีทองกัญญา ยี่สิบสองคณะของนางคำผายจันทเสน ยี่สิบสามคณะของนายสมศักดิ์วิถี ยี่สิบสี่คณะของนางบังออนจันทเสน ยี่สิบห้าคณะของนายวัชนีสำเภา ยี่สิบหกคณะของนาง นางผองสมนึก ยี่สิบเจ็ดคณะของนายอาคมสมนึก ยี่สิบแปดคณะจากร้านทัวน้อยหมูกระทะ ยี่สิบเก้าคณะของนางสาวกิติยานีชาญชิด สามสิบคณะของนางโอไดพรหมศรี สามสิบเอ็ดคณะของนางเดือนเพ็ญเก่งกว่าสิงห์ สามสิบสองคณะของนางอรดีสมจันทร์ สามสิบสามคณะของนายสุนันท์หมื่นสอน สามสิบสี่คณะของนายข้างเสนา สามสิบห้าคณะของนางนายนุชศรีสะอาด สามสิบหกคณะของนางทองจันทร์พิลาดี สามสิบเจ็ดคณะของนางสาวรสสุคนทองเนตร สามสิบแปดคณะของนางสุพรรณศรีมงคล สามสิบเก้าคณะของนายสุวิทย์สุธา สี่สิบคณะของนางสาวบัวบานแก่นคำ สี่สิบเอ็ดคณะของลูกหลาน จากบ้านทุ่ง สี่สิบสองคณะของนายผันแก้ววิชัย สี่สิบสามคณะของนายสหัสทองกัญญา สี่สิบสี่คณะของนางยุพิน โสติโกศล สี่สิบห้าคณะของนายสง่าอินเสา สี่สิบหกคณะของ ญาติพี่น้องจากบ้านหนองผืออำเภอขุนหาญ สี่สิบเจ็ดคณะของนายปัญญาแย้มใส สี่สิบแปดคณะของนางโฮมอานนท์ สี่สิบเก้าคณะของนางสาวสุภาพรสุธา ห้าสิบคณะของนายพิลึกสุธา ห้าสิบเอ็ดคณะของนายทองสาศรีบาน ห้าสิบสองคณะของนายจำลองสุภาพ ห้าสิบสามคณะของนายสุวรรณสุภาพ ห้าสิบสี่คณะของนายท่านเสนา ห้าสิบห้าคณะของนายศรีทนสมจันทร์ ห้าสิบหกคณะของนายรถเสนา ห้าสิบเจ็ดคณะของนางยุพาสำเภา ห้าสิบแปดคณะของนายสุทัศน์เสนา ห้าสิบเก้าคณะของนางจันศรีจันทเสน หกสิบคณะของนางเสถียรกระจาย หกสิบเอ็ดคณะของนายบาลีพรหมประเสริฐ หกสิบสองคณะของ นายบรรจงจันทบุตร หกสิบสามคณะของนางสาวสุภาพแก้วอุบล หกสิบสี่คณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านประชาติหมู่ที่สิบสอง หกสิบห้าคณะของนายพันศรีเสนา หกสิบหกคณะของนางวันลีทองกัญญา หกสิบเจ็ดคณะของนายเข็มพรสืบบุตร หกสิบแปดคณะของนายสมศรีสำแดงไพร หกสิบเก้าคณะของนายธรรมเนียมศักดิ์หมาน เจ็ดสิบคณะของนายทูลสมจันทร์ เจ็ดสิบเอ็ดคณะของนายประหยัดจันทเสน เจ็ดสิบสองคณะของนางบุญญานุน บุญญานุชนรชัย เจ็ดสิบสามคณะของนางสาวปัทมาสารโท เจ็ดสิบสี่คณะของนางวรสมจันทร์ เจ็ดสิบห้าคณะของนายไพวันผเดิม เจ็ดสิบหกคณะของนางผินสมจันทร์ เจ็ดสิบเจ็ดคณะของนางจินตนาแสงงาม เจ็ดสิบแปดคณะของนายชัยฤทธิ์บุตรกูล เจ็ดสิบเก้าคณะของนายอุทิศพงศ์ประเสริฐ แปดสิบคณะของนายจำลองเพลินสเกต แปดสิบเอ็ดคณะของนายพุทธศรีบุญเรือง แปดสิบสองคณะของนายสุบรรณจันทเสน แปดสิบสามคณะของนายทวีสมจันทร์ แปดสิบห้าคณะของนางสาวสบายเย็นสุธาต และแปดสิบห้าคณะของนางทักนันนิสสมยัน ท่านผู้เกียรติญาติพี่น้องที่เคารพทุกท่านนะครับท่านใดคณะใดที่แจ้งขอเรียนเชิญนะครับตัวแทนญาติพี่น้องจากบ้านหนองผือจำนวนสี่ท่านเรียนเชิญครับ ครับคณะเดี่ยวชุดต่อไปนะครับได้เรียนเชิญคณะลูกหลานของคุณพ่อบุญมาสุธาจากบ้านทุ่งนะครับ เรียนเชิญถวายปัจจัยพระคุณเจ้าเลยครับเชิญครับ
ยา
บ่ได้อยากง่ายเนาะ
ขอเอาไว้พยา
ประหยัด
เออ
บ่ได้ง่ายหรอก
ทำบุญบริยาน้ำมันบ่ได้
บ่ได้ง่ายหรอก
อืม
ยาแจ้งถูถูข้างล่างถูสองอัน
ใช่ อืม บอก ข้อยบ่เห็นกระโปรงมัน บ่ได้ถามบ่เป็นหยังดอกบอกซื่อ
บอกประธานพนักงานก็ได้ประธาน
ครับคณะเดี่ยวชุดต่อไปนะครับเป็น
ถ่ายอยู่
คณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านป่าชาติหมู่ที่สิบสองนะครับ
ถ่ายวิดีโอ บ่ได้ถ่ายนิ่ง บ่ได้ถ่ายนิ่งนะถ่ายวิดีโอ
นำโดยท่านประธานนะครับนายสุวิทย์สุธาเรียนเชิญครับ
ไปเป็นอย่างนี้เลย
แต่มีหมู่บ่ล่ะมีหมู่บ่ มาละ
ครับคณะเดี่ยวชุดต่อไปนะครับเป็นคณะของ นายปัญญาแย้มใสนะครับ ญาติพี่น้องที่เดินทางมาจากพุนหารนะครับขอเชิญครับ
ดินบ่เสมอระวังเด้อ ลงมาเลย เขา ดูแล ปวดหัวเขา เขาเสื่อม
ครับคณะเดี่ยวชุดต่อไปนะครับเป็นคณะของนางสาว
ถือเสยเลย
คือจังจะง่วง
คณะเดี่ยวที่ต่อไปนะครับเป็นคณะของนายพิลึกสุธาต ขอเรียนเชิญครับ
ข้อยบ่เคยออก ข้อยก็เลยบ่ได้อันนี้นะ
หือ
ข้อยบ่เคยออกอันนี้กับเจ้า มีแต่เจ้า
เออบ่ได้ตัวของมัน
ข้อยบ่เห็นกระเป๋าเงิน
ครับเดี๋ยวชุดต่อไปนะครับ เป็นคณะของ นายทวีสมจันทร์ขอเรียนเชิญครับ พร้อมด้วยครอบครัวนะครับเรียนเชิญครับ
มันย้อนแสงลองลองไปข้างหลัง
เจ้า นั่น
ย้อนแสง
ครับลำดับต่อไปให้เรียนเชิญญาติพี่น้อง จำนวนสี่ท่าน ดังรายนามต่อไปนี้นะครับ หนึ่งนายวารีจันทเสน สองนายทองสาศรีบาน สามนายวินัสเสนาและสี่นายธนงสมจันทร์ เป็นตัวแทนทางเจ้าภาพนะครับถวายตุปัจจัยพระคุณเจ้าขอเรียนเชิญครับ ครับทางเจ้าภาพต้องขอขอบพระคุณ ญาติพี่น้องที่เป็นตัวแทนทั้งสี่ท่านนะครับ ครับลำดับต่อไปเป็นคณะของเจ้าภาพ ก็ขอเรียนเชิญครับลูกๆของคุณพ่อบุญมาสุธาตนะครับ
เดี๋ยวถ่าย
ถวายจตุปัจจัยพระคุณเจ้าเลยครับ เชิญครับ
ไป ไปที่ไหน
คณะเจ้าภาพนะครับ
อืม โอ้
พอแล้ว
ไผ โอ้ เว้ย
อย่าละแหงเอาลงดิ ได้ดิผู้เลี้ยวเสานี่แหละ
โอ้สุดท้ายร่วมญาติอยู่